สวัสดีครับพบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลยเอาทุกคนโอ้โหยืนนิ่งมากเลยพี่กระโดดกระโดดแรงๆกระโดดแรงๆกระโดดแรงๆพี่กระโดดแรงๆโอ้โหใครเนี่ยตะกายร่างเป็นแมงมุมอะไรแล้วนะโอ้น่ากลัวมากน่ากลัวมากวันนี้นะครับเราจะพาน้องๆของเรานะครับมาแต่งบ้านในธีมประเพณีไทยกันนั่นเองโดยประเพณีไทยในรอบนี้ของเรานะครับก็จะให้น้องๆนะครับไปเสกบ้านแล้วก็แต่งขึ้นมานั่นเองโดยประเพณีไทยที่น้องๆทำนะครับก็สามารถทำได้ทุกประเพณีเลยนั่นเองจะเป็นประเพณีไทยของภาคอะไรก็ได้นะครับจะเป็นภาคเหนือใต้ตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะครับหรือจะเป็นภาคกลางก็ได้นะครับภาคใต้ก็ดีแล้วแต่น้องๆอยากจะคัดอยากจะเลือกกันมาเลยแล้ววันนี้ก็คือน้องๆแต่งชุดกันแบบโอ้โหสวยงามมากอนุรักษ์ความเป็นไทยแบบเลิศๆเลยนะครับอลังการงานสร้างมากโดยกติกานะครับของวันนี้ของเราก็คืออยู่ได้สูงสุดที่4คนนั่นเองนะครับให้น้องๆไปเสกบ้านอยู่ด้วยกันได้สูงสุดที่4คนเนาะแล้วก็ช่วยกันแต่งนะครับแต่อยากจะอยู่คนเดียวก็ได้นะครับอยากจะอยู่2คนก็ได้หรืออยากจะอยู่แค่3คนแต่สูงสุดคือ4คนเท่านั้นนะต้องบอกเอาไว้ก่อนห้ามเกินเด็ดขาดประเพณีนี้ก็จะมีประเพณีลอยกระทงนะครับประเพณีสงกรานต์เนี่ยประเพณีชิงเปรตอะไรพวกนี้นะครับสามารถทำได้หมดเลยนะประเพณีที่เป็นประเพณีไทยนั่นเองสามารถนำมาทำในคลิปนี้ได้ทุกอย่างเลย และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำอะไรแบบนี้ด้วยกันนะครับหรืออยากจะเข้ามาจัดประเพณีอยากจะเข้ามาจัดตลาดด้วยกันก็อย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่จะกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้มีน้องๆคนไหนที่เข้ามาทำคลิปกับเราในวันนี้บ้างนั่นเอง เรามาเริ่มกับฝั่งนี้เลยนะครับโอ้โหสวยงามมากมากับประเพณีลอยกระทงน้องดีมุ้ยชุดเลิศมากเลยโหข้างหลังนี้น่าจะแบบ ยีผมนานนะเนี่ยว่าไปตรงด้านนี้ก็จะเป็นน้องนิชคุณนะครับโอ้โห โชว์ขาขาวไปหนึ่งแมตช์เก๋มากคนต่อมาก็จะเป็นน้องต้นกล้านะครับมาในชุดฟุตบอลด้วยนะ แบบเหมือนหนุ่มๆกำลังไปเที่ยวอะไรแบบนั้นปะเก๋นะคนต่อมาก็จะเป็นลุงนนท์นะครับ แต่งตัวแบบว่าสไตล์อีสานอีสานหน่อยเก๋เนี่ยนะคนต่อมาก็จะเป็นน้องตะนอยนะครับผมนี้น้องตะนอยมาในชุดแบบคอกระเช้าจุงกระเบนเก๋มากอันนี้ใครหนูเป็นอะไรลูกเรียกรถพยาบาลให้เพื่อนหน่อยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ผอ.แตงโมมาในชุดไทยสวยงามคนต่อมานี่ครับ นี่ก็แมงมุมนะครับคนต่อมานี่น้องแมงมุมนั่นเองนะตั้งชื่อให้ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วคนต่อมาก็จะเป็นน้องมาร์ทนะครับผมน้องอันดาน้องแฟงน้องมิ้นนะครับน้องเบสน้องวอนยองนะครับมากับประเพณีลอยกระทงเหมือนกันอันนี้อะไรทำไมต้องโค้งมาอย่างนี้ด้วย <laughs> น้องพอสนะครับน้องโมน้องดิวน้องชะปุยนะครับท่านขุนชับเนาะท่านขุนชะปุยคนต่อมาก็จะเป็นน้องพอสนั่นเองนะครับหนุ่มบ้านอะไรเนี่ยหนุ่มหน้ามนคนอยุธยาโอ้ยเก๋มาก <laughs> โอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วแยกย้ายกันไปเสกบ้านของตัวเองได้เลยครับเชิญเล ยหนึ่งทีมจะเสกบ้านกี่หลังก็ได้นะแล้วแต่เลยพยายามเสกโซน 17 ให้เต็มก่อนนะครับเพราะว่าชอบตรวจโซน 17 มากนะครับไปเสกโซน 17 กันก่อนก็ได้เด้อจ้า มาเร็วมาเร็วตามมาโซน 17 กันครับบ้านโซน 17 นะครับหลังที่ 17 กำลังว่างอยู่นะแกมาได้นะ ส่วนบ้านที่ว่างอีกหนึ่งหลังนะครับก็จะเป็นบ้านหลังที่ 18 นั่นเองมาเลยเด้อจ้ามาเลยเด้อ18 ว่างไม่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว 18 ไม่ว่างแล้วข้างบนล่ะข้างบนก็ไม่ว่างแล้ว ถ้าโซนนี้เต็มแล้วนะครับสามารถไปทำโซน 11 ได้นั่นเองแล้วแต่เด้อจ้าเด้อจ้าอยู่ได้โซนสุดที่ 4 คนเด้อจ้าเลือกกันเลยเด้ออยากอยู่กับใครอยากอยู่กับใครทำประเพณีอะไรดีนะจะลอยกระทงดีไหมหรือจะว่าจะไปสงกรานต์แกสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลที่พี่ชอบอีกเทศกาลหนึ่งเลยนะแกโคตรจะเก๋เลย หรือว่าจะมาในเทศกาลที่พี่ไม่รู้จักก็ได้นะเพราะมันจะเป็นอะไรใหม่ๆคะแนนพุ่งกระฉูดเหรออะไรแบบนี้เลยเด้ออะไรที่พี่ไม่รู้จักเนี่ยเทศกาลแบบแปลกๆเงี้ยแล้วแบบเป็นเทศกาลที่มีความแบบอลังการเงี้ยพี่จะชอบอะไรแบบนี้มากๆเลย เริ่มทำกันได้เลยนะคะตรงนี้ได้โครงวัดแล้วเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองรีบมากตรงนี้เร่งด่วนรีบร้อนน้องมาร์ทมีน้องมงน้องมาร์ทนี่ผอแตงโมนี่ครับมีน้องแมงมุมด้วยน้องแมงมุมน้องแมงมุมเอาอะไรเนี่ยเอามาป้ายหน้าบ้านคลองเลยอะไรทั้งอย่างทำสะพานป้ายหน้าบ้านทุกคนจะไม่มีนะว่า Brookhaven อัปเดตใหม่มาเนาะอัปเดตนี้เขาแบบเอาป้ายหน้าบ้านออกได้ด้วยโคตรจะเลิศอ่ะโคตรจะเก๋เห็นไหมตอนนี้ไม่มีป้ายหน้าบ้านแล้วนะปกติจะมีป้ายใช่ไหมว่านี่คือบ้านหลังที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วเก๋มากชอบชอบอันนี้แบบชอบจริงบ้านที่น้องๆสามารถจะใช้แต่งในรอบนี้ได้นะครับก็จะเป็นบ้านโล่งเนาะแล้วก็จะเป็นบ้านที่เป็นสนามบอลนะครับสนามบอลสามารถเอามาแต่งได้นะครับเป็นสนามบอลเล็กนะสามารถเอามาใช้ได้นั่นเองแล้วแต่น้องๆอยากจะลังสรรค์กันมาเลยว่าจะแบบเอาแบบไหนเอาแบบไหนเลิศๆยังไงเลือกเลยเด้อจ้าเว้ยเพลงนี้ลอยกระทงก็มาเด้อนะมาเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้มีประเพณีอะไรมาอยู่ใน Brookhaven ของเราไปแล้วบ้างอันนี้โอ้โหพระพุทธรูปอลังการงานสร้างมากกับงานนะครับศาสตร์เดือน10อุ้ยอันนี้เก๋มากอะไรใหม่ๆแล้วก็มากับพิธีไหว้ครูโขนด้วยนะครับอยู่ด้านล่างด้วยสุดยอดเฮ้ยเอามาไว้ด้านบนได้ไหมอะแกเอามาไว้ด้านล่างมันแปลกๆไงก็ไม่รู้เอามาไว้ด้านบนเลยดีกว่าเอามารวมกันอยู่ด้านบนเลยพี่ว่าน่าจะดีอยู่พอสมควรแบบแบ่งฝั่งกันอย่างเงี้ยจะได้สองแบบประเพณีสวยๆอยู่ข้างบนดูอลังการทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีนะสองอันนี้อันนี้เป็นประเพณีใหม่ๆที่พี่ชอบอันนี้เก๋มากมาดูกับอันต่อมากันบ้างนะครับอันนี้โล่งมากเลยเฮ้ยเขาไปไหนเขาไปแห่นางแมวที่ไหนกันนี่เฮ้ยนี่คือเหลือแต่ลานนางแมวหรือเปล่าแล้วแมวอยู่ไหนไหนนางแมว <laughs> ไม่เห็นมีเลยอันนี้เป็นเทศกาลขอฝนนะครับอ๋ออยู่นี่หรือเปล่านี่ไงมา โอ้ยหายไปไหนกันมาลูกโอ้ตกอกตกใจหมดเลยนึกว่าแบบแห่ไปแล้วหรือเปล่านึกว่ามาไม่ทันซะแล้วส่วนตอนนี้นะครับก็มากับเทศกาลเวียนเทียนนั่นเองนะครับ เก๋นะว่าไม่ได้หรือเมื่อกำลังทำโบสถ์อยู่นะครับโอ้หนูว่าเวียนเทียนเขาต้องเวียนในโบสถ์นะลูกแบบเวียนรอบๆโบสถ์นะอันนี้คือแบบขยับโบสถ์ออกมาอีกนิดนึงก็จะดีนะหนูขยับโบสถ์ออกมาจะได้แบบสามารถเวียนได้น่าจะเก๋ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมากับประเพณีโอ้โหมองจากจักรวาลก็รู้ตรงนี้มากับประเพณีลอยกระทงนั่นเองเอ้ยสวยนะเนี่ยอลังการมากประเพณีนี้เป็นประเพณีที่บอกได้เลยว่าเป็นประเพณีที่ นิดนึงนี่ครับจะต้องแบบต้องมีคู่นิดนึงถึงจะแบบไม่เหงาใช่ไหมประเพณีนี้ต้องเก๋ๆเลิศๆนิดนึงเฮ้ยมีกระทงใหญ่ด้วยกระทงแซ่บมากกระทงใหญ่โตมโหฬารเลิศอลังการงานสร้างอุ้ยขอโทษครับพี่หนูไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้นี้เอาแต่สวยสวยอันนี้สวยมากเลิศตกแต่งดีคนอยู่กัน4คนครบด้วยเลิศมากเฮ้ยอันนี้ศาลาแบบใหม่ๆพี่ไม่เคยเห็นศาลาแบบนี้อันนี้มากับประเพณีอะไรประเพณีแข่งเรือออกพรรษาโอ้โหอันนี้ใหม่มากอันนี้ไม่รู้จักอันนี้แบบไม่รู้จักเลยประเพณีนี้เลิศ ดีดีดีตอนนี้น้องก็คือทำเป็นอันนี้ใหม่ด้วยนะแกเป็นศาลาวัดแบบใหม่ใช่ไหมเป็นศาลาไม้แบบใหม่ไม่ใช่ศาลาวัดสิศาลาไม้สวยมากน่ารักมากเลยดีดีอันนี้น่ารักแบบมีแบบจะงอยจะงอยด้วยสวยส่วนฝั่งนี้ก็มากับประเพณีลอยกระทงเช่นกันประเพณีตรงนี้เป็นลอยกระทงเลยจ้าว่าไปก็เลิศนะครับวอนยองมาลอยกระทงแล้ว สวยงามมากน้องวอนยองเลิศหรูอลังการดีดีดีอันนี้ดีดีอยากเห็นแล้วว่าแต่ละเทศกาลเนี่ยแต่งเสร็จจะออกมาเป็นประมาณไหนส่วนข้างบนนู้นเทศกาลอะไรนะทำไมมันอลังการงานสร้างดาว18ล้านดวงขนาดนั้นเวอร์มากอันนี้อะไรเหมือนแบบโอ้โหนี่สวยมากพี่ชอบนะมีการสร้าง layer ด้วยเห็นปะมีการสร้าง layer ขึ้นไปโคตรจะเก๋มากับประเพณีอะไรสรงน้ำบรมธาตุ สรงน้ำพระธาตุอะไรประมาณนั้นใช่ไหม เทศกาลใหม่ตกแต่งสวยงามเก๋สวยอันนี้ชอบอันนี้ชอบใส่ประตูใส่หน้าตรงหน้าต่างหน่อยคือสุดยอดหลังนี้สวยใช้ได้เลยทำคนเดียวด้วยนะแกทำคนเดียวด้วยโอ้ทุกคนนะครับถ้าใครมีรหัสรองนะครับสามารถนำรหัสรองของตัวเองเข้ามาได้แจ้งพี่นะครับพี่ก็จะให้รับแอดนั่นเองนะครับแล้วก็จะเอารหัสรองเข้ามาได้นั่นเองเด้อจ้าบางทีพบมันไม่พอเนาะเข้าใจได้เข้าใจได้ สวยงามอลังการเลยเด้อชอบอ่ะฝั่งนู้นมีเทศกาลอะไรไหมเหมือนมีด้วยนะฝั่งนี้ตรงนี้เขาก็มีนี่ อุ้ยอันนี้สวยนะโพด้วยเป็นเทศกาลงานสงกรานต์ประเพณีปีใหม่ไทย สุดยอดขอโทษครับพี่ไปชนรถ <laughs> ขอโทษครับพี่ สวยงามเลิศมีสงกรานต์แล้วหนึ่งชอบเก๋มากับประเพณีต่อมาฝั่งนี้อันนี้เป็นประเพณีอะไรอ่ะแกประเพณีนมัสการหลวงพ่อโสธรเก๋มากอยากเห็นนะนี่อยากเห็นเป็นประเพณีที่อยากรู้ว่าทำออกมาจะเป็นยังไงอ่ะอันนี้ไม่รู้จักประเพณีนี้แต่เคยเห็นแบบได้ยินคร่าวๆได้เคยได้ยินมาสุดยอดสุดยอดตรงนี้ก็แห่บุญบั้งไฟเนาะเดี๋ยวจะรอดูแล้วกันนะครับตอนที่น้องๆทำเสร็จว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนอลังการขนาดไหนรอดูแล้วนะเนี่ยตั้งใจรอดูมาก
1 hour later.
หลังนี้คือโอ้โหอลังการมากโอ้โหสวัสดีครับผมเจ้าของบ้านอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะขอปิดอันนี้หน่อยเขาเรียกอะไรนะอัปเดตใหม่ Brookhaven เนาะนี่ปิดป้ายบ้านอีกหนึ่งรอบอุ้ยปิดป้ายบ้านแล้วเก๋มากโอเคครับสวัสดีครับอุ้ยใส่ชุดไทยด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวยงามมากอันนี้เป็นเทศกาลอะไรเอ่ยเป็นประเพณีอะไรอุประตูเปิดได้ด้วยเก๋ว่ามา
อัน นี้จะเป็นประเพณียี่เป็งครับกับประเพณีสรงน้ำเจดีย์ครับ
โอ้ด้านในนี้เป็นอะไรครับด้านในนี้
ในส่วนนี้จะเป็น ที่ขายโคมลอยครับ จะเป็นโคมลอยที่ชาวภาคเหนือจะใช้ลอยกันในคืนวันเพ็ญเดือน12ครับหรือวันลอยกระทงของชาวไทยนี่แหละครับแต่เป็นของภาคเหนือครับ
เป็นเทศกาลยี่เป็งเนาะเป็นประเพณียี่เป็งเก๋ก็จะเหมือนเป็นประเพณีลอยกระทงใช่ไหมบ้านเราประมาณนั้น
ครับ
แต่เป็นของภาคเหนือ
ต่อไปก็จะเป็น
ครับผมอันนี้คือ
สรงน้ำเจดีย์ครับก็คือเอาน้ำมารดใส่เจดีย์ครับเพื่อทำความสะอาดเจดีย์
แบบนี้ถูกไหม
ใช่
อ๋อแล้ววัดด้านหน้านี่คืออะไรครับโหทำซะอลังการเลยทำไมเราเข้าพามาเข้ามาชมเล็กๆมินิมอลข้างใน
เป็นวัด เป็นวัดหนองโคกแมวครับ
โอ้เป็นวัดหนองโคกแมวทำไมเราไม่ใช้ประตูทางนี้เข้าไป <laughs> เข้าลำบากไปนิดนึงอ๋อโอเคแต่ข้างหน้าสวยแต่แบบพีข้างในมันแอบแบบมินิมอลน่ารักฟุ้งฟิงกิงกล่องแก้วมันดูแบบ
มันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ มินิมอล ทำไม่ทัน
<laughs> ทำไม่ทันเนาะไม่เป็นไรเอาสวยสวยสวยได้อยู่ไม่แย่โอเคมาดูกับบ้านหลังต่อมาเลยครับตรงข้ามกันเลยเนาะกับเทศกาลลอยกระทงเนาะเมื่อกี้เราอยู่ภาคเหนือกันมาแล้วกับเทศกาลลอยยี่เป็งนั่นเองเนาะเทศกาลยี่ปงยี่เป็งนะของภาคเหนือเรามากับเทศกาลฝั่งนี้เอาเขาขอกลางคืนนะเขาขอกลางคืนหน่อยเราเอากลางคืนให้เขาหน่อยกลางคืนแบบนี้ได้ไหมหนูได้ไหมลูกมันมืดไปไหม <laughs> อันนี้ก็จะกลางคืนไปหน่อยอ่ะโอเคเดี๋ยวปรับให้มีใครเปิดไมค์ไหมครับเนี่ยหลังนี้เงียบคือไม่มีใครเปิดไมค์ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรเข้ามากับด้านในนี้ก็จะมีปลานะครับไม่ใช่ปลาคนกูจะบ้า เข้ามาด้านในก็จะเจอกับนี่สามารถทำกระทงเองได้ด้วยเนาะเทศกาลลอยกระทงเนี่ยมีรู้ทุกคนอยู่แล้วนี่มีกระทงใหญ่นี่มีการแห่กระทงใหญ่นะครับเกิดขึ้นโอ้อลังการงานสร้างมาก ขับทะลุสะพานได้ด้วย เก๋แซ่บมากเลยเธอมันแซ่บมากจริงตรงนี้ก็จะมีร้านกระทงทำเองนะครับนี่สามารถทำกระทงเองที่ด้านนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขนมไทยบายน้องมาสนั่นเองนี่ครับตัวตึงในการแบบประดิษฐ์ประดอยสร้างข้าวสร้างของเลยนะคนนี้เนี่ยตัวตึงเด้อคนนี้ว่าหนูหยิบอะไรหนูขยุ่มขยุ่มอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะดูไม่เห็นมีอะไรให้เลยดูขยุ่มขยุ่มอย่างเดียวตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นศาลาใช่ไหมเนี่ย เหมือนศาลาวัดเลยเนาะเหมือน <laughs> ศาลาวัดหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยแต่ก็เก๋ครับมีความเท่ระเบิดระเบ้ออยู่ส่วนตรงด้านนี้ก็จะเจอกับร้านน้ำปั่นนะครับนี่เป็นร้านน้ำปั่นบายน้องอะไรหนิมใครเนี่ยฮะอ๋อน้องนัวโอ้หน้าตาเหมือนน้องนาน่าเลยนะจ๊ะอ๋อ เก๋อยู่ก็จะเหมือนเป็นตลาดใช่โอ้เป็นแม่ค้า2ร้านเลยสลับกันนี่ <laughs> ขายของก็คือขายของ2ร้านเลยตลาดนี้แม่ค้าน้อยมากแม่ค้า2ร้านก็ที่จริงหนูผนวกร้าน2อันรวมกันเอาไปร้านไหนดีเอาไปร้านนี้ดีกว่าจะซื้อน้ำปั่นครับจะซื้อน้ำปั่นไม่เอาเปลี่ยนใจจะเอาขนมครกแล้วไม่เอาจะเอาน้ำปั่นแทน <laughs> แม่ค้ากูน่าสงสารจัดโอเคข้างในมีอะไรให้ชมอีกไหมครับแสดงว่าภาพรวมก็คือโอเคสวยงามน่ารักเลยกับเทศกาลลอยกระทงนั่นเองนี่ก็มีรถกระทงหมุนไปหมุนมานะครับเฮ้ยอย่าหมุนออกมาข้างนอกครับพี่โค้งไกลมาก ตีโค้งไกลเกินไปขอท้องฟ้าสีส้มเวลา6 โมงเย็นนู้บ้านหลังนี้ระบุเวลาชัดเจนเวอร์ไหนขอดูซิ6 โมงเย็นใช่ไหมครับ6 โมงเย็นนี่คือ18 นาฬิกาเนาะใช่ไหม18 นาฬิกาก็จะเป็น6 โมง6 โมงอ่ะนี่ประมาณนี้ปะอันนี้6 โมงเช้าหรือ6 โมงเย็นก็ไม่รู้แต่ขอเป็นท้องฟ้าสีส้มท้องฟ้าสีส้มจัดไป นี่ประมาณนี้วันนะครับเป็นวัดวันลอยกระทงโอ้ชื่อวัดเป็นวัดวันลอยกระทงเก๋จังเข้ามาก็จะเป็นของน้องคริสอุ้ยตรงนี้สวยอ่ะพี่ชอบตรงนี้ตรงนี้สวยมากเป็นท่าน้ำเหรออุ้ยสวัสดีครับเปิดไมค์เหรอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะจะมาที่ วัดลอยวันลอยกระทงนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นโซนซื้อกระทงนะคะไปลอย
เอากระทงอันหนึ่งครับผมเอากระทงอันหนึ่ง
ค่ะ
เรียบร้อยเอาแม่ค้าให้มาไม่เขียวครับเนี่ยไม่เขียวนะเนี่ยแม่ค้ากระทงเป็นอะไรทำไมเป็นสีขาวครับไม่เขียวนะเนี่ย
อันนี้เป็นกระทงแบบขนมปังค่ะส่วนตรงนี้เป็นพระธาตุนะคะ
อ๋อกระทงขนมปังตรงไหนครับนี่โอ้พระธาตุโอ้เก๋อันนี้ทำกี่คนนะพี่อยากรู้
ทำคนเดียวค่ะก็เลยของน้อยๆเพราะว่าของหมด
แต่ อ๋อโอเคไม่เป็นไรแต่เก๋คนเดียวทำได้เท่านี้ก็คือแอบเลิศแล้วนะแอบสวยมากแล้วทำดีมากเลยครับพี่ชอบเลย
ส่วนตรงนี้เป็นท่าน้ำนะคะ
ครับผม ก็จะเป็นท่าน้ำสำหรับใช้ลอยกระทงใช่ไหมเราก็สามารถนั่งลอยกระทงได้โอ้ออกแบบดีไซน์มาแล้วเด้อนี่เราก็ลอยกระทงแบบนี้เลยชุดสวยอันเนี้ยพี่ชอบชุดมากเลยโอ้ ชุดเลิศมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเคน่ารักนี่ก็จะเป็นเทศกาลลอยกระทงเหมือนกันนั้นจะเป็นลอยกระทงแบบมินิมอลเนาะน่ารักหน่อยอุ้ยสวยพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบชุดสวยด้วยบ๊ายบายครับมาดูร้านต่อมากันบ้างบ้านหลังนี้มากับหลากสีสันมากอันนี้มาในเทศกาลอะไรเอ่ยเป็นประเพณีชักพระนะครับเป็นประเพณีลากพระหรือประเพณีแห่พระก็ได้มีหลายชื่อใช่ไหมเป็นประเพณีนะครับที่เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาด้วยปรับเป็นตอนกลางวันท้องฟ้าสีส้มได้จ้ะเวลาเที่ยงด้วยใช่ไหมต้องเที่ยงด้วยใช่ไหมเนี่ยได้โอเคเที่ยงเนาะเที่ยงวัน 12 นาฬิกาโอเค ก็คือเป็นประเพณีหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับทางพุทธศาสนาเองซึ่งจะพบในส่วนมากเนี่ยจะเป็นภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองนี่อุ๊ยอันนี้สวยมาก คือเก๋มากมีความเป็นโครงมีความเป็นคลื่นนะนี่โอ้ โอ้ไปหาเนาะสรรหาจริงๆบ้านหลังนี้เขาก็จะเหมือนจะเป็นพี่ประเพณีแห่พระนะครับซึ่งประเพณีเหมือนจะแห่ในน้ำหรือเปล่าแน่ใจหรือเปล่าเป็นเรือพระอ๋อใช่เป็นการแห่ในน้ำนะครับอันนี้เขียนป้ายอะไรเอ่ยเขียนป้ายอะไรอ๋อท้องฟ้าจัดการให้แล้วนะท้องฟ้าน่ะโอ้อันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนเรือใช่ไหมครับโอ้เป็นเรือเทศกาลชักพระนั่นเองเนาะ เป็นเทศกาลของทางภาคใต้นั่นเองก็คือว่าสวยเลยนะครับอันนี้เป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดอะไรเอ่ยมีความเก๋กู้ปูดป้าดอยู่นะเนี่ยสวยงามน่ารักมากอยากหาข้อมูลแป๊บนึงเทศกาลชักพระใช่ไหมสักครู่หนึ่งนะเป็นประเพณีชักพระเดี๋ยวขอ search Google อ๋อ ประเพณีชักพระเนี่ยเป็นประเพณีที่แบบอยู่ในภาคใต้เป็นการจำลองเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพระพุทธมารดาโอ้ โดยชาวบ้านอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนบุษบกนะครับ ที่อยู่บนเรือโอเค เป็นเทศกาลของทางภาคใต้นะครับเป็นประเพณีของทางภาคใต้นั่นเองเนาะจะพบส่วนใหญ่ในภาคใต้เป็นเทศกาลที่เราเอานำพระแบบมาแห่ใช่ไหมเหมือนเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาเนาะจากสวงสวรรค์นั่นเองโอ้เป็นประมาณนี้นี่เองกับประเพณีนี้เนาะโอเคเก๋ชุดไทยสวยด้วยฝั่งนี้มากับเทศกาลแห่เทียนนะครับกับบ้านหลังที่เท่าไหร่เวลาเอาเหมือนบ้านหลังที่18ใช่ไหมครับ18เอาเวลาไหนครับพี่18คือบ้านหลังไหน17 18เอาตอนกลางคืนใช่ไหมอ๋อตอนกลางคืนเนาะโอเคโอเคตอนกลางคืนมัน6โมงเนาะประมาณ6โมงอะโอเคครับเรียบร้อยแล้วมาเปิดประตูมาเลยอยากเห็นความอลังการของเทศกาลแห่เทียนแล้วโอ้ มากับเทศกาลแห่เทียน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลแห่เทียนนะคะ
นี่บายน้องกวินนั่นเองมาเข้ามาด้านนี้ก็จะเจอกับรถแห่เทียนนะครับจากอำเภอต่างๆนะครับมีการรำวงด้วยบายนางรำอยู่ตรงด้านนี้นางรำก็จะยืนรำนะครับพร้อมกับร้องเพลงอยู่ตรงด้านนี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นประเพณีแห่เทียนนั่นเองนะครับซึ่งประเพณีแห่เทียนเนี่ยทุกๆภาคก็คือมีเหมือนกันหมดเนาะมันจะเป็นเทศกาลที่อยู่ในช่วงของเหมือนจะเข้าพรรษาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะจะเป็นเทศกาลที่บอกว่าเลิศมากจังหวัดอุบลก็คือทำตึงทุกนะครับปีนั่นเองบอกกันเลยว่าเลิศมากแบบแห่เทียนอุบลอะไรประมาณนั้นสวยงามนะน่ารักเลยนะครับกับเทศกาลแห่เทียนประตูปิดแล้วประตูปิดแล้ว <laughs> โอเคครับผมมากับเทศกาลต่อมาบ้างกับฝั่งนี้นะครับมากับเทศกาลสงกรานต์นั่นเองโอ้คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับกับเทศกาลนี้เทศกาลสงกรานต์นั่นเอง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะคะ
นี่
ยินดีต้อนรับครับ
บ้านนี้เปิดไมค์ได้โอเคครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องเทศกาลสงกรานต์นะครับ เราจะมากันโซนซ้ายก่อนนะครับ
ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายมีอะไรเอ่ยว่ามาเลย
จะมีพวกน้ำอย่างแบบว่าปืนฉีดน้ำอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋ออันนี้เป็นรถน้ำจากทางเทศบาลเนาะสงกรานต์ก็จะมีเป็นแบบรถน้ำเนาะรถดับเพลิงเนี่ยเขาจะเอามาฉีดเรานะครับแต่คงไม่ฉีดแรงขนาดนี้นะครับพี่เดี๋ยวหน้าเปิดหน้าเปิงกันหมดเนาะโอ้ฉีดเบาๆพี่เบาๆเอาแบบละอองละอองไอก็พอ ตรงไหนต่อครับว่ามาเลย
เขาก็จะมาตรงส่วนของฝั่งขวาก่อน ตรงกลางจะเก็บไว้เป็นของหวานก่อน
เป็นของหวานของหวานมันกินไม่ได้นะครับเสาเนี่ยของหวานกินไม่ได้นะ
ตรงนี้ก็คือจะเป็น <coughs>
โอเค
ครับผมก็ทางนี้ก็จะเป็นพวกแม่น้ำครับเทศกาลสงกรานต์ก็จะเกี่ยวกับน้ำเราก็เลยจะนำเสนอพวกอะไรเกี่ยวกับน้ำอย่างเรือที่อยู่ข้างหลังก็คือมันก็เกี่ยวกับเป็นยานพาหนะเนี่ยครับ
อ๋อเป็นยานพาหนะเป็นเรืออยู่ในน้ำแล้วมันอยู่บนบกได้เหรอครับตอนนี้
ครับผม อ๋อเพราะว่าถูกขนส่งมาอย่างปราณีตครับ
โอ้ ขนส่งมาอย่างปราณีตโอเคครับเอามีอะไรอีกบ้างครับมาเลยต่อ
มีลูกโป่งไว้มีลูกโป่งน้ำครับแบบนี้ครับ
ลูกโป่งน้ำเอาไว้ปากันด้วยนะครับน่าจะไม่หัวจะไม่แตกใช่ไหมพี่ที่ปาเลยนะมีตรงไหนอีกครับผมว่ามาเลย
ต่อไป ของหวานก็คือส่วนตรงกลางเลยครับตรงกลางผมได้ให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือนำเรือขึ้นมาบนบกจากประเทศอิตาลีนะครับ
เริ่มไปเรื่อยแล้วตอนนี้เริ่มไปเรื่อยแล้ว <laughs> โอเค
อืม
คร่าวๆประมาณนี้เนาะ
ก็จะ ครับผม
คร่าวๆก็คือประมาณนี้ก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์นั่นเองเนาะก็จะมีภาพรวมคร่าวๆเนาะเอาสรุปแบบคร่าวๆโดยพี่ฟิล์มนั่นเองก็เขาทำออกมาเป็นเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีนะครับแบบเหมือนแบบเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์จากรถน้ำนะครับที่ทางเทศบาลจะเป็นคนจัดมาก็จะมีความเก๋ไก๋ด้วยตรงด้านนี้ซึ่งอันนี้ตามความจริงก็คือมีนะครับมีจริงอันนี้มีจริงนะส่วนตรงด้านนี้ก็จะมาในเกี่ยวกับแบบเวลาสงกรานต์เนาะเขาก็จะเล่นน้ำกันนะครับซึ่งเขาก็จะเล่นน้ำแถวคลองกันในบางพื้นที่เขาก็เลยจัดสร้างคลองมานะครับไว้ตรงบริเวณด้านนี้ด้วยสำหรับคนอยากเล่นน้ำก็คือมาเล่นตรงนี้ได้ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนเล็กๆเนาะเป็นโซนเหมือนแบบ ขายของมีโซนลูกโป่งน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีแบบเหมือนแบบเล่นหน้าบ้านตัวเอง feel นั้นนั่นเองนะครับกับเทศกาลสงกรานต์ตรงนี้นั่นเองอ่ะก็ถือว่าสวยครับถือว่าน่ารักดีมาดูกับเทศกาลต่อมากันบ้างเลยนะครับด้านบนอลังการงานสร้างมากอีก2เทศกาล2ประเพณีนั่นเองโอ้ ขึ้นมาด้านบนก็ขอดูหน่อยกับเทศกาลตรงนี้เลยงานไหลเรือไฟแล้วก็งานกระทงนั่นเองอู้อันนี้อลังการมากสวยโดดเด่นเป็นสง่ามากตรงด้านนี้ก็จะเป็นนะครับร้านขายเรือไฟขนาดเล็กนะครับอ๋อแบบมินิมอลน่ารักใช่ไหมตรงด้านนี้ด้วยส่วนมาด้านนี้ก็จะมีร้านขายกระทงด้วยเอาเหมือนเขาผนวกรวมนะครับในส่วนของ2ประเพณีเอามารวมกันนั่นเองนี้ก็จะเป็นเรือไฟอู้ เขามีการแสดงโชว์คนลอยไปลอยมาด้วยเก๋มากโอ้สวยน้องเอกเลิศมากสุดยอดนะครับการตกแต่งต้องบอกเลยว่าน่ารักสวยงามมากแบบนี้ก็จะเป็นเรือไฟนะครับซึ่งเทศกาลไหลเรือไฟเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่เราเอามาทำคลิปเหมือนกันนะสามารถไปดูกันได้นะจ๊ะเทศกาลนี้เป็นเทศกาลหนึ่งที่แบบพี่บอกว่าสวยอยู่อีกหนึ่งเทศกาลนั่นเองนี้น้องเอกทำเลิศมากมาดูกับเทศกาลต่อมากันบ้างนะครับเปิดไมค์ได้อะถ้างั้นก็ต้องเปิดไมค์สักหน่อยละสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้มากับเทศกาลอะไรเอ่ยประเพณีอะไรเอ่ยอ๋อ
ประเพณี
พวกอะไรครับเดี๋ยวเพิ่ง dead air ครับพี่ครับผมเพิ่ง dead air ครับขยับมาใกล้ๆไมค์อีกนิดนึงหน่อยครับไม่ได้ยินขยับมาใกล้ๆไมค์หน่อย
เป็นประเพณีให้กับผู้ล่วงลับ
เข้าไปด้านในหน่อย โอ้โหพระสวยมากอลังการงานสร้าง ครับผม อ๋อ ก็จะคร่าวๆเป็น2เทศกาลนี้ใช่ไหมโอเคใช้ได้ครับกับ2เทศกาลนี้ก็ถือว่ามีความแบบได้ความรู้เข้าไปนะแกก็ถือว่าเลิศอยู่โอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งในการนับคะแนนละกันเดี๋ยวขอไปนับคะแนนสักครู่เดี๋ยวขอปรับเวลากลับไปเป็นเวลาเดิมก่อนนะเพราะว่าแบบมืดแล้วไม่ชอบเลยตอนกลางคืนอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยนะครับมันมืดๆยังไงก็ไม่รู้ไปเดี๋ยวขอปรับเวลาสักครู่แล้วก็ไปนั่งนับคะแนนนะครับเราก็จะมารู้กันว่าใครจะเป็นที่1แล้วก็ที่2ประจำเซิร์ฟนี้นั่นเองนะจ๊ะมาครับผมโอเคเราได้คะแนนผู้ชนะมาแล้วซึ่งผู้ชนะนะครับที่1ประจำเซิร์ฟนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะครับให้กับบ้านหลังนี้เลยขอแสดงความยินดีกับบ้านหลังที่เท่าไหร่17นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องคูดี้นั่นเองขอแสดงความยินดีด้วยกับประเพณีชักพระนะครับหรือประเพณีแห่พระของทางภาคใต้นั่นเอง อันนี้เป็นที่1ประจำเซิร์ฟนี้เลยภาพรวมคือมันสวยมากต้องบอกเลยว่าแบบน้องลงรายละเอียดดีมากเลยนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยมีลงรายละเอียดนะครับ ลงค่อนข้างที่จะเรียกว่าดีแล้วก็สวยงามมากเลยได้ที่1ไปส่วนบ้านหลังต่อมาที่ได้ที่2นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับบ้านหลังนี้เทศกาลลอยกระทงนะครับของบ้านหลังนี้นั่นเองนี่เป็นบ้านหลังนี้นะครับของน้องมาสน้องนาน่าเนาะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับบ้านหลังนี้นั่นเองเป็นเทศกาลลอยกระทงนั่นเองนะครับส่วนหลังอื่นๆใช่ว่าไม่สวยนะสวยทุกหลังนะครับแต่2หลังนี้คือทำเลิศมากฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันหรืออยากจะให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมเม้นเอาไว้ใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บาบูยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันครับ